สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมหนุ่ม Easy XD อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นในเซิร์ฟประชารัฐนะครับวัยรุ่นประชารัฐนะครับ นี่นะครับคือกลุ่มนะฮะ อันนี้คือกลุ่มวัยรุ่นประชารัฐนะครับ นี่ครับแอดมิน add ของให้ละ อ่ะนี่ครับ ไม่มีการ sub ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมเพิ่ง ทำ YouTube นะครับ ผมเพิ่งทำอยากลองครับ อยากลองอยากรู้ครับ อืม มีคนก็ขอมาให้ทำก็เลยทำ อ่ะนี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่อะครับ ก็เป็นแอดแอดมินเขาแจกเลยนะครับ โปรโมชั่น โปรโมชั่นก็เนี่ยครับ ตามพี่ภูมิมานะครับนี่ครับ ตามมิริโอดัสมาแล้วก็ตาม ยู อาร์ เอ็น มานะครับ ก็รับโปรโมชั่นพันไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า ว่าวันนี้พี่หลังสาวบางโพแล้วก็พี่มาร์คฟันเหล็กมา stream แล้วนะ มา ไปเลย ไปกัน
ใช่กูขอโทษว่า
เฮ้ย ได้ยินนะได้ยินนะทุกคน หลังสาวบางโพเอาแล้วว่ะ นี่อะมาตะโกนละ ไอ้หลังดูดบุหรี่ไฟฟ้าโก้โชว์สาว
ลาลาลา
ใส่ไอ้หลังก่อนเลยแล้วกัน
ลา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 ล้างตา ล้างตา
ไม่ไอ้หลังมันแรมีความสุขนะครับทุกคน
ล้างที่รักมากับมากแล้วก็มากับนก
ไอ้หลังแรมีความสุขนะครับทุกคน
ไปแล้วจ้า อาจารย์โป
ไอ้หลังไอ้หลังใช่ไหม
ถามถามจริงครับกูกูขอถามมึงหน่อยได้ไหมมึงหมั่นไส้ปากกูไหมวะ
เอาดิมาสมาแจงมึงอะโดนกู
โอ้เหี้ยลูกปืนสุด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 นี่หว่าเหี้ย
อ่ะ ผม
เฮ้ย กูถามจริงๆเลยนะมึงว่าในวงการ stream เกมอะใครหล่อสุดนะ
พอดีผมไปปิดไฟบ้านมาครับมาขอโทษนะครับ มา ไอ้หลังมัน
กูตอบแสดงว่าแสดงว่ากูนั่นแหละ
หลงตัวเองมากเกินไปอะเปล่าวะ
ไม่มีใครคัดค้านเลย
มาหลงมาหล่ออะไรของหลังวะเฮ้ยเฮ้ยเขาเจ็บ ไม่มีใครทำอะไรผมได้ เพราะผมให้ หลวงปู่
ไอ้หลังไอ้หลังโดนกู
อะไรดีวะ
มาล่างมึงสวดกูดิ
หลวงปู่ดีดวัดม้าแดงหรือเปล่าวะ
เอ
สวดดิมึงสวด
อขอโทษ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 
มาดิ
กูบอกมึงสวดนี่ไอ้เหี้ย
มาดิกูให้หลวงปู่ดีดวัดม้าแดง
นี่ไงเหี้ยจอก
จอก
มาดิพอทับน้องยาย
หลวงปู่ดีดรุ่นส้มระแวงแดงหลอนครับ
ไอ้ควายถ้าเป็นสียาเหี้ยกูเหี้ยโง่ไอ้สว่าง
ยา
เฮ้ย
เหี้ย
ฮู
ก๊อตก๊อตก๊อตไอ้
เออ
เหี้ยสมเพศคิดว่ากูไม่รู้เหรอ
เหี้ย
โหโห
มึงคิดว่ามึงเท่เอา
โหเด็กปากแซบเยอะเกิน
เดี๋ยวกูไปรวมพักพวกมาก่อน
นี่ครับไอ้หลังมันจะรวมพักโทษอีกแล้วนะครับทุกคน
ตาล่างกัน
ไป
โอ้ยกัน
เอ้ยนี่พวกไอ้หลังหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวกูเอาบิลลาดินมามาช่วยแน่ไอ้สัตว์รู้จักบิลลาดินปะ
บีลาดินไอ้หลังมันบอกบีลาดินนะครับทุกคน บีลาดินก็มาหวายหลังน้องรัก
พี่ลองผมมาแล้วพี่
อ๋อปืนมัน
มามามา
ไม่ต้องใช้ macro นะครับพอดีว่าผมเปิด macro ไว้
น้องรักน้องรัก
หลังมาพี่
เดี๋ยวปิด
บอกพี่ดิ
macro ก่อนแล้วกัน
เออไอ้ผัดไทยตัวพี่ไหน
มึงมึงไปเหี้ยอะไรไอ้หลังมึงไปเหี้ยอะไร
ดูนะครับ
ไอ้หลังเวยอะพาไปไป
แคนมันขึ้นแล้วแคนมันขึ้นแล้ว
ไปได้ควายสมเพศ
ใส่เลยแล้วกัน
ปากมาก
ผมจะทายตัวพี่ผมจะทายตัวพี่
ฮึบ ฮึบฮึบ โหโห เอ้ยโอ้ตายคาเซฟยึดคก
ผมมีดิแค่เปิดตอนเหรอวะ
เลยไปเสียได้ครับแอดแจกเยอะเล่นให้คุ้ม
น้องรักรับตี้น้องรักสี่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 วุฒิ
ไอ้หลังมันหาพวกตลอดเลยนะผมดูทรงละ ไอ้หลังมันอยู่คนเดียวไม่ไหว
โอ้เปิด
ตัวคนเดียวมันไม่ไหวอะครับ
มึงจะเปิดก๊อตทำไมวะไอ้กู
มา
คิดว่าเท่เหรอยิงกูให้ตายดิควาย
ไปเราไปนวลเนียกันต่อดีกว่า โอ้เสียเสีย self เลยว่ะเมื่อกี้เสีย boost หมดเลย แยกขึ้นไปยังไม่ถึงไหนตายละ
โดนคอทุบว่ะ
เออเออเออ
ใช่พี่
อุ้ยลืมเป็นแม็กอุ้ยลืมเป็นแม็ก
โอ้โหเขาศรัทธาในตัวครับเขายังไม่สิ้นศรัทธา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
กูขึ้นตึกไรควายมาเลยที่มาพวกน้ำขึ้นมามา ชนะ
เฮ้ยใครใครทำที่หลังวะ
ผมจะไปล่าไอ้หลังครับ ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าลูกแคนมันเยอะเจิน มันเยอะแบบเยอะเลยอ่ะ
มาเดชศาสตร์ชั้นสี่มาเดห้องพักด้วย
โหห้องบักชั้นสี่ว่ะมันท้าว่ะ
บางโพบางโพไม่เหมือนหมาเลยบางโพอ่ะ
นี่นะไอ้หลังนี่นะไอ้หลังไอ้หลังหน้าโง่ไอ้หลังหน้าโง่โดนชุดใหญ่ไอ้หลังหน้าโง่โดนชุดใหญ่ไอ้หลังหนีไอ้หลังเรียกพวก
เฮ้ยหลังขอโทษหลัง
ไอ้หลังมันเรียกพวกนะครับทุกคน ไอ้หลังมันไม่กล้าวัดกับผมนะ ไอ้หลังมันไม่กล้าวัดกับผมนะครับดูนะครับทุกคนไอ้หลังจะแตก ไอ้หลังแตกแน่ โอ้ยกูแตกอะไรวะ โห โหไอ้หลังตะโกนใส่ไว้ไอ้หลังมกมาอีกแล้วนะครับทุกคน
ไอ้กระจอกลูกดีแต่กูมันมาช่วยกูไงพวกมึงรังแกกูไงมันเลยมาช่วยกู
ดูนะครับทุกคนอ่ะดูง่ายๆนะครับก็คือไอ้หลังมันไม่กล้าวัดนะครับทุกคนมันต้องเล่นเหลี่ยมอะครับอืมมันเล่นมุม ผมเล่นไม่ไหว เอาใหม่
ไอ้ภูมิมันเหลี่ยม
มาดิเอาใหม่
ไอ้เหี้ยทำ
ผมไม่เคยหวั่น
กูจะไม่จับเป็นละแม่ง
ผมไม่เคยหวั่น
ไอ้หลังน้องพี่พี่มาช่วยแล้ว
รับตี้เลยรับตี้เลยรับตี้เลย
หลังมอบตัวหลัง
อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะเลยแหละเยอะเลยดีกว่า อุ้ยเยอะเลยเยอะเลย
หลังปากดี
เอาเฮ้ย
อยู่ไหนกันหมดวะเอ้าฮัลโหล
โอ้โหไอ้เราทำปากดีไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งหรอกปิดก๊อตยิงนะ
ใครมาทำน้องชายกูได้หรอวะ
ปิดก๊อตยิงบล็อกไอ้เหี้ยเราเท่แบบ
ใครมาทำน้องชายกูได้หรอวะฮะ
ครับเราจะไปยิงไอ้หลังไอ้เหี้ยกูยังไม่ประสบความสำเร็จในการยิงไอ้หลังเลยวะต้องทำยังไงดีวะ
ถอดก๊อตเดียวกูไหม ถอดก๊อตเดียว
แตกหนึ่ง ใครยิงไม่รู้ เอ้าอุ้ยโดนหลังโอ้โห มาดิเองจะวัดกับพี่เหรอน้องชาย
ตายดีโดนกูเสิร์ฟตายดี
แตกหนึ่งสวย เองเองไม่มีเองไม่มีความความโหดในตัวเข้าใจปะพี่มันมีความโหดอยู่ในตัวอยู่แล้ว
กูรักพวกมึงว่ะ
โดนกูเซิร์ฟโดนกูเซิร์ฟโดนกูเซิร์ฟดิหลบเหรอ
แตกหนึ่ง
รักมึงว่ะ โคตรรัก
ดึงไม่หยุดใช่ไหม
โคตรรักไอ้กู
แตกหนึ่ง
มันเป็นคนดีนะบอกเลยไปว่ามันร้ายๆมันเป็นความจริง แต่ว่ามันหลอกยิง
เฮ้ยเรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหลังยิงครับผมโดนหลังยิง
แล้วมันไปคุยเลยอ่ะ
ใส่มาก่อนเลยแล้วกัน
ดึงไม่หยุดแค่ไหน
ตายตายไป
ควายโง่โง่
อุ้ยอุ้ยโดนหลังยิง
ควายมึงก็เหมือนเป็นรับใช้
อุ้ย
กูใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้
มาดิ
ไม่ใช่ก๊อต
ไอ้เหี้ยหมารับใช้ไอ้เหี้ย
มาแล้วไอ้พ่อไอ้สัตว์มาที่มึงได้แล้วมึงตายแล้วมึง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 ขอร้องขอชีวิตกูร้องขอชีวิตกู
อุ้ย
ชีวิตเหรอชีวิตเหรอเดี๋ยวจะมึงก็ไม่มีชีวิต
คนโหดเยอะนะครับเซิร์ฟนี้แบบคนคมคมเยอะนะครับผมไม่ได้เล่นวอซีก็ ผมเพิ่งกลับมาเล่นวอซีได้แหละปัญหามา ลุยเลยละกัน ไม่ได้เล่นแนว เอ็ม เค นานเลยแล้วครับเล่นแต่แนวแฟนตาซีก็เลยแบบโง่ๆหน่อยครับ มา
ไอ้กูมันช่วยเหลือกูมันรู้ว่ากูมึงอะมันรัก
โอ้โหดูดิ ดูดิ
เขาเขาไม่รักมึงหรอไอ้ควายล่าง
รักทำไมเขาจะไม่รักเขารักกู
นี่รักไหมล่ะ
รักไว้ล่ะ
รักไม่ตั้งควายตายหาปะสมเพศ
ตายตายตายที่เลยเหี้ย
โอ้ยกูเอ้ยมึงดึงแล้วเออ
ไอ้หลังไอ้หลังน้องรักมันโง่อะ
ได้ภูมิเดียวอ่ะ
จะยิงเองไม่กลัวไอ้หลังอ่ะ
เฮ้ยเฮียเปิดก๊อตโอ้โหอะไรวะโคน โก้เกิน
จานลัง
เอากูเกิดมาแล้วกูอยู่นี่เลยกูไม่จัดให้ลงแล้วนะ
ใครวะเปิดก๊อตไอ้เหี้ย
สี่ควายไม่ต้องลงละไม่ใช่ขอไอ้ควายไปเออไอ้เหี้ย
ลังไม่ได้ล้างจานแล้วลงไปที่
แล้วแต่เลยละกันถ้าจะเป็นก็แล้วแต่เลยละกันกูไม่จัดของลงมาดิเก็บของเดียวอ่ะ
ไอ้สว่างภูมันอยู่ไหนวะ
อุ้ยอุ้ย
มึงก็เก็บไปดิกูก็ไม่ออกจากโซน
ขึ้นรถเลยละกัน
อะไรกูได้
ของมึง
ย้อนย้อนย้อน
แล้วแต่เลยละกัน
ล้าง
พี่หลังไอ้ภูมันชื่อเหรอพี่ไอ้หลัง
นาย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 
ไอ้ภูชื่อเหรอพี่
นายไอ้นายไอ้เด็กนายเด็กจังไรเหี้ย
ไอ้ภูชื่ออะไรพี่
มึงไม่ออกแม่
โอ้
ไปอยู่ดี
ไอ้หลังมันปวดแล้วแต่ปวดกูได้
เฮ้ยเอ้าไม่ถือปืนยิงวะ
ปวดกูก็พอไอ้กู โอ้โหร้องไม่ให้
เฮ้ยอุ้ยมุมมุมมุมโดนมุมโดนมุม โอ้โหโดนมุมอะไรวะโอ้ยโดนคนอื่นยิงว่ะโดนข้างนอกยิง ข้างนอกมันเหลี่ยมนะครับมันยิงผม
เจสกา
ไอ้เหี้ยทำเป็นแอคไอ้ควาย
เจ
มากูพร้อมแล้วไอ้สัตว์
ลาลาลา
กูไม่รู้จะแกล้งอะไรครับเพราะว่า ผมมาเล่นมาเล่นไม่เล่นไม่ได้บอกใครนะครับแอดมินก็ไม่รู้
เอาไปแล้ว
ว่าผมไม่ได้ขอของใครแล้วผมมาเล่นแบบ โปรโมทซบเล่นๆนะครับก็คือแบบ หัดทำคลิปอะครับเด็กๆมา
รู้แล้วกูสืบประวัติมาแล้ว
เออไอ้เรามันโง่นะ
หลังก็พักทีดิ
อะไรนะน้องรัก
ไอ้หลังมันไม่กล้าออกเลยครับมันเกาะ safe นะครับ
ไม่ออกไม่ออกบอกกูตายเนี่ยน้องมาเลยน้องนี่มันจะพลาดแล้ว
ไอ้นี่พลาดละไอ้เหี้ยนี่พลาดละไอ้เหี้ยนี่พลาดละ พลาดหนึ่ง
ไม่มีประโยชน์เลย
ไอ้ภูมิมันโง่ไอ้เหี้ย
มาช่วยแล้วน้องชายเอ้า ไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลย
ไอ้ภูมิมันโง่
ใจหนึ่ง
แตก ขอโทษแล้วกันแต่ครั้งนี้มันต้องมันต้องมีการบูชายัญเกิดขึ้นมา
ไอ้ภูมิมันโง่
เฮ้ยไอ้แค่หลังแม่งมุดไปเลย
มาดูเสิร์ฟป่ะ
ใจหนึ่ง
โอ้
โอ้มึงคิดว่ามึงเท่นะเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งเอามาไล่
ไม่ได้เท่ไม่ได้เท่
มันมันไม่ได้เท่แล้วเว้ยด้านหลังนะไอ้ใครมาจีบวะ
ปิดก๊อต ปิดก๊อตเดียว
เหี้ยปูกูคุยอ่ะกูคุยอ่ะดื้อใหญ่โง่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ภูมิมันโง่ใจกับน้อง ภูมิมันโง่
โหโหกูใส่กูใส่มันทุกเม็ด มันไม่ไหวกับพี่แบบน้องรัก
ไอ้ภูมิมันโง่ใจกับน้อง
คิดว่ามึงเท่เหรอวะไอ้เหี้ยปูมันเหี้ยแก่
โหมันด่าพี่ภูมิกูกูศรัทธาในตัวพี่ภูมิมันด่าพี่ภูมิกูกูยอมไม่ได้ว่ะ กูยอมไม่ได้ว่ะยอมไม่ได้ว่ะกูยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้ว่ะหืมยอมไม่ได้ว่ะบอกเลยกูยอมไม่ได้
ภูมิมันโง่
หืมกูยอมไม่ได้ว่ะเฮ้ยกูโดนหลังกูโดนหลัง
กูสมเพชเหี้ยที่ว่าเหี้ยปูอ่ะ
กูยอมไม่ได้เลยว่ะ บอกเลยกูยอมไม่ได้ว่ะ
เออพี่ภูมิไม่กัน
โอ้ยทำไมอ่ะ
พี่ภูมิไม่เปิดใหม่เลย
โอ้ยภูมิเดี๋ยวกูจะสอนเชิงวะ
กูสอนเชิงให้เด็กๆพวกนี้ก่อน เด็กๆพวกนี้ปากดีว่ะ
เห็นหน้าแม่งสมเพชเลยเหี้ย
พี่ครับ
อุ้ย ลงจู๊ไปดิลงจู๊ไปดิลงจู๊ไปดิจู๊ก็จู๊มาเตอร์
จูมาเตอร์เหรอจูมาเตอร์เหรอ ลากทุกเม็ดเลยละกันจูมาเตอร์อ่ะ
พี่ครับ
ไอ้ใครหนึ่งวิกูอีกแล้ววะ
ภูมิมันโง่
อุ้ย โอ้ยยังได้มันเปิดก๊อตอะครับทุกคน มันเปิดเลือดแสนแล้วผมยิงมันไม่ตายอะ โอ้โห ไม่เป็นไรแต่กูเยอะ ไปดิลุยดิรออะไรอ่ะ
ไม่ได้เก่ง
ไปดิ
กูไม่ได้เก่ง
ไอ้หลังมันโง่อย่างเงี้ยแหละครับทุกคน
มึงดึงมามึงดึงกูมามึงดึงกูมามึงดึงกูมา
ไอ้หลังไอ้หลังมันโง่วะเปล่าวะ
เออ ไอ้ภูมิมันก็ได้แค่นี้แค่คอม คอนโง่ ภูมิมันโง่ใช่ครับน้อง
ตั้งพ่อฝรั่งเลยอยู่ใน
ไอ้หลังมันโง่วะเปล่าวะ
โอ้ยมึงจะดึงทำไมอ่ะแอด
อุ้ยโดนลุมอุ้ย โอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยว่ะ ไม่มีที่จุกเลยว่ะครับ
ดูพี่หลังแล้วพี่
ลุยต่อ มาผมจะลงอีกสักสองเซตไปอีกสักสองตาแล้วผมจะปิดคลิปละ
โง่ไม่ได้แค่ค้อนไอ้ภูมิ
ก็รู้นี่แล้วจะพูดทำไมอ่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
จะบอกให้มันเลิกมันก็ไม่เลิกอ่ะ
เซิร์ฟนี้ผมบอกเลยนะถ้าโปรโมชั่นมาคนเติมน่าจะ
เมื่อมึงปากไอ้
ด่า
เยอะนะครับ
เหี้ยหลังควายสมเพศ
ให้มันคุ้มก่อนไอ้เหี้ย อย่าด่าให้คุ้มก่อน
ผมบอกเลยห้าสิบเป็นแนวห้าสิบที่แบบนัวจัดเลยอะ อุ้ยเฮียลืมแม็กอีกอะ
ได้ ขอด่ามันให้คุ้มก่อนละกันมันเป็นเลขไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยเลข
มาดิ
เลขไหนมันมึงมึงนับ
เลขสี่
ก็มาดิครับอยากโดนเสิร์ฟว่ะ
เลขสี่แล้วเหรอวะหลัง นับเลข
เลขสี่
เลขสี่
สี่แล้วเหรอ เลขสามที่ยัง ควายไอ้เหี้ยเลขสามว่าควายมึงกูผิดแล้ว
เลขสามเลขสามกู อะไรมันเป็นอะไรเลขสี่มันใน
เลขสาม
มาดิน้องรัก
ความเป็นอะไรนะ
เออมันบอก
ไม่ได้น้องน้อง
ก็มาดิครับน้องรักพี่อยากโดนเสิร์ฟว่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิภูมิ
มันมันบอกว่าเลขสามอะควายมันบอก
เฮ้ยกูรอกูไอ้ภูมิกูเหนื่อยแล้วภูมิอย่าภูมิอย่าภูมิอย่าภูมิภูมิอย่าภูมิ
ใช่ใช่เลขสาม
กูยิงเองภูมิ
อย่าภูมิ
ภูมิเดี๋ยวยิงเอง
ตายห่าไปซะ
โอ้โหกูอยากยิงมันน่ะกูอยากยิงไอ้หลังอ่ะทุกคน
เอาคอน ไอ้ภูน้องชายดึงมันดิ
ผมโดนพี่ภูมิยิงอ่ะพี่
เออจริงจริงๆแหละให้กู
เออดึงดิดึง
จับจับจับค้อนมากู
ดึงอีกที
อะไรวะน้องรักกูอยากยิงกูอยากยิงไอ้หลังว่ะไม่
จับค้อนมา
ดึงมันมาดิดึงมันมาดึงมันมา
ไหวละ
อ๋อไอ้เชี่ยนี่ใครอะเนี่ยเอ้ยเอ้ย
เสี้ยนไอ้หลังว่ะ
เอ้ย
ไอ้หลังมันปากยังแซบ
เอ้ยภูมิมึงจะไล่ตีหาคนพ่อคนแม่
ไม่ไหวแล้วไอ้หลังอยู่ไหนวะน้องรัก พี่อยากใส่ไอ้หลังว่ะ
ไอ้ภูมิเงียบไปดิพี่ภูมิ เมื่อก่อนพี่ก็เป็นไอดอลผมนะพี่แต่ตอนเนี้ยมันคงไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ผมไม่ใช่ภูมิครับ ผมไม่ใช่ภูมิครับแน่นอนผมไม่ใช่ เฮ้ยไอ้นี่มันเปิดก๊อตทุกคน
ไอ้สัตว์ภูมิ
เฮ้ยอย่าอย่าภูมิภูมิอย่าภูมิภูมิอย่า
ไอ้ภูมิมาค้อนมาภูมิเดี๋ยวกูยิงเองเดี๋ยวกูยิงเอง
ยิงมึงไอ้เหี้ย
ยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิ
มันไปไหนแล้ววะไอ้หลังหน้าโง่อะ
โอ้หัน หลัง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 มาเฮ้ยหลังมาเฮ้ย
เจอกูไอ้หลังสลัด
หลังมา
นี่
อุ้ย
อย่าโดนคอนปอน
โอ้โห ไอ้หลังหน้าโง่ผมไม่มีโอกาสได้ใส่มันเลยนะเพราะว่าลูกเซิร์ฟเยอะลูกแคนไอ้หลังก็เยอะนะครับ
ไอ้ภูมิมันโง่ ภูมิมันโง่
ผมไม่ไหวละผมต้องใส่มันก่อน ไปลุย ผมต้องฆ่าไอ้หลังให้ได้ครับ
ภูมิภูมิโง่
ผมต้องฆ่าไอ้หลังให้ได้ผมต้องเก็บพวกนี้ก่อน
ภูมิโง่
นี่ไงไอ้หลังไอ้หลังสามโคหน้าโง่ ไอ้หลังออกมาดีหลัง
ไอ้พี่มันยิงผมอย่างเดียวอ่ะพี่
เบื่อกูเบื่อแล้วกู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 บอกแล้ว
ไอ้หลัง
นี่เดี๋ยวกูยิงเอง
กูกูเบื่อแล้วกูเบื่อแล้ว
ไอ้ไอ้
นี่
ไอ้หลังมาดิ
ยิงผมอย่าง
อ่ะ
ไอ้หลังมากูไอ้หลัง
เดียวอ่ะ
กูเบื่อแล้วนะกูกูกูเบื่อแล้วนะกูบอกแล้วกูโคตรเบื่อเลยตอนนี้
ไอ้หลัง ไอ้หลังเอากูเปล่าไอ้หลัง
พี่พี่บูมกูกูอยากได้คอร์ส
นี่ไงไอ้หลังตายควายเงื้อโง่
เอ้ยมึงพูดไม่หยุดเลยว่ะ
มึงก็ไม่ได้เก่งอะไรมึงได้แค่ล้มมึงได้แค่ล้มลูกพี่กูกูพูดเลยที่ที่ลูกพี่กูตายว่ามึงได้แค่ล้มไม่เยอะกูบอกเลยมึง
โห ไม่เคยลุมครับไม่เคยลุมครับ
มึงลองนึกหนึ่งกับลูกพี่กูไหม
มาดิมาดิอยากหนึ่งหนึ่งไอ้หลังว่ะ หิวเลือดไอ้หลังเหมือนกันว่ะ
ขอขอขอไม่ขอไม่ขอไม่นิดนึงกับคนชั้นต่ำกูพูดแค่นี้
โอ้ยกูตายแกก็โอเคปิดคลิปเลยแล้วกันทุกคน มา ก็ตามนี้นะครับเซิร์ฟก็มีประมาณนี้นะครับเป็นแนวห้าสิบชนห้าสิบนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับเซิร์ฟวัยรุ่นประชารัฐนะครับอืมก็ผมไม่อยากให้ดูรูปเลยว่ะ <laughs> โอเคครับทุกคนบ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยละกัน ไหนวะ